เมนูแรกของเรานะครับไปเที่ยวอินเดียกันดีกว่าครับเราจะทำ Samosa แต่ Samosa สูตรนี้ผมเชื่อว่าทุกคนทานได้แน่นอนเพราะเป็น Samosa มังสวิรัตินะครับด้านในเนี่ยไส้อร่อยมากเลยเราจะใส่ถั่วลูกไก่หรือชิคพีนั่นเองมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆแล้วก็เป็นถั่วที่ผมชอบด้วยนะครับ มาทำตัวแป้งกันก่อนดีกว่าเพราะแป้งจะต้องพักนิดหนึ่งนะครับเรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์เรามีเกลือนะครับผมมีเนยกับน้ำอุ่นนะครับ เนยอันนี้เป็นเนยละลายนะครับเราใส่สองอย่างลงไปเนี่ยนะฮะแล้วเราก็คนนิดนึง คนเทลงบนเขียงเลยครับ เรามีน้ำใส่ลงไปเลยครับค่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับ ผลก็จะคลึงเป็นก้อนกลมๆนะฮะ ลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็ป้องกันไม่ให้แป้งแห้งนะครับเราจะเอาฟิล์มแรปไว้ครับลักษณะนี้นะครับการที่เราพักแป้งนะครับเดี๋ยวแป้งก็จะเนียนขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับเอาละครับเราพักแป้งไว้ก่อนในระหว่างที่เราพักแป้งนะครับเรามาทำตัวไส้กันดีกว่าครับส่วนประกอบหลักของเขาก็คือถั่วลูกไก่หรือว่าชิคพีนั่นเองน้ำมันรำข้าวนะครับสองช้อนโต๊ะ วันนี้เนี่ยนะครับนอกจากที่พลจะต้องใช้ผงอันนี้เป็นผงขมิ้นนะครับอันนี้เป็นการแรมมาซาล่าการแรมมาซาล่าคือเครื่องเทศของอินเดียนะครับซึ่งประกอบไปด้วยส่วนประกอบของเครื่องเทศถึงสิบเอ็ดชนิดเพราะฉะนั้นแนะนำว่าไปซื้อแบบสำเร็จรูปแล้วกันนะครับเราก็ยังมียี่หร่าครับเราจะใช้ยี่หร่าครึ่งช้อนชาผงกะหรี่ซึ่งผงกะหรี่วันนี้พลใช้แบบออร์แกนิกด้วยออร์แกนิกก็คือแบบเกษตรอินทรีย์นะครับก็จะทำให้เรา มั่นใจได้ว่าเวลาที่เราทานเนี่ยปลอดภัยผงกะหรี่เนี่ยเราใช้หนึ่งช้อนชา ตอนนี้เครื่องเทศของเราพร้อมแล้วนะครับน้ำมันเนี่ยร้อนจัดนะครับส่วนประกอบแรกที่เราจะใส่ลงไปนะครับหอมใหญ่ กระเทียมก็ใส่ได้เลยขิงนะครับเราบดก่อนนะครับขูดให้เป็นฝอยพริกชี้ฟ้าสีเขียวนะครับไม่เอาไส้นะครับ ผัดให้หอมของเราเนี่ยนะครับสุกสำหรับถั่วลูกไก่นะครับเราใช้ทั้งหมดสี่ร้อยกรัมครับผมหลังจากที่ใส่แล้วนะครับเราจะปรุงรสด้วยเครื่องเทศทั้งหลายนะฮะ ที่เมื่อกี้เราผสมกันไว้นะครับ ใส่เกลือครับ เครื่องเทศหอมแล้วนะครับน้ำครับ พอน้ำเริ่มที่จะเหือดเหือดแห้งๆนะฮะพลใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับเราใส่ถั่วลันเตาลงไปครับ โอเคครับดับไฟ ยกออกมาจากความร้อนมะนาวนะครับเราใช้แค่นิดเดียวพอนะครับอย่าใส่เยอะครับ เอาล่ะไปพักให้เย็นก่อนครับเดี๋ยวเรากลับมาเตรียมตัวแป้งกันเอาละ แป้งนิ่มลงเยอะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา รีดแป้งกันนะครับ เราแบ่งแป้งเป็นชิ้นเล็กๆก่อนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรารีดทีละ ชิ้นเล็กๆครับเสร็จแล้วนะครับเราหั่นครึ่งครับผมเราน้ำนะฮะน้ำเปล่าทามุมๆขอบครับผม เราก็จะได้ถุงประมาณอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ใส่ไส้ลงไปครับผม เสร็จแล้วครับหนึ่งชิ้นครับใช้แป้งไปครึ่งหนึ่งนะครับไส้ไปครึ่งหนึ่งเราห่อได้เยอะแยะเลยน้ำมันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาครับทอดให้กรอบนะครับแล้วก็สีเหลืองสวยนะฮะ น่ารับประทานไหมครับกับการเดินทางเมนูแรกของเรานะครับเมนูสัญชาติอินเดียครับและนี่ก็คือ Samosa มังสวิรัติครับ แฟนๆ YouTube นะครับรักกันชอบกันชอบทำอาหารอยากทำด้วยกันและก็มีความสุขกับการชมรายการพลพรรคนักปรุงต้อง Subscribe รายการของเรานะครับง่ายๆครับกดปุ่มตรงนี้เลยครับ